สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะมาชวนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายนะคะ ดอกกุหลาบเทียน่าค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้เราใช้สีทูโทนนะคะเพื่อนๆ ลายกุหลาบลายนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งลายนะคะ ที่ทำง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละคังค่ะ สิบสองมิลเบอร์สองค่ะ วันนี้เราใช้สองคู่สีนะคะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสองชุดนะคะเพื่อนๆ ชุดแรกนะคะ เป็นเส้นยาวนะคะ เราจะใช้นะคะ สี่เส้นนะคะ ความยาวค่ะ สามสิบเจ็ดเซนค่ะ แล้วเรานะคะจะตัดปลายนะคะ ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะ ส่วนชุดที่สองค่ะ เส้นสั้นค่ะ เราใช้สี่เส้นเหมือนกันเลยนะ ความยาวค่ะ ยี่สิบเซนค่ะ เราจะตัดปลายด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเราไม่ตัดนะคะ จะคงไว้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเส้นยาวกันก่อนนะคะ โดยที่เราจะจับนะคะ ปลายด้านหนึ่งให้เสมอกันแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพับลงมานะคะ สิบเซนค่ะ เราจะพับลงมา สิบเซนนะคะ แบบนี้นะ จุดที่เราพับนะคะ เราจะกดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นฐานสี่กัน เราจะวางสามเส้นไว้ก่อน ถือเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ โดยที่เราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆ เส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่สามค่ะ คล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนเลยค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดนะคะ เข้าช่องของเส้นที่หนึ่งให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้นะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่สามวกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่สี่นะคะ กลับเข้าไปให้ชิดเลย แบบนี้ แล้วดึงเส้นที่หนึ่งตามลงมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งสี่มุมนะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อน พับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เวลาเราพับนะคะ ตรงนี้จะมีจุดสอดนะคะ เราจะมาพับสอด ตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะ พับสอดแบบนี้นะ แล้วก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ กดบีบได้เล็กน้อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพลิกกลับด้าน ให้เรานะคะทำการเก็บปลายนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่มุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มจากทางด้านบน พับสอดเก็บเลยค่ะ เวลาเราพับสอดแล้วนะ ตรงเนี้ยสันตรงเนี้ยเราจะกดบีบนิดนึงนะคะ กันริบบิ้นสไลด์ออกนะ เราจะทำอย่างนี้ทั้งสี่มุมเลยค่ะ หมุนนะคะ พับสอดเลย เส้นสุดท้ายค่ะ จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านเลยค่ะ เราจะทำการนะคะ ขึ้นกลีบแรกนะคะ กลีบแรกของเรานะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เนี่ยเล็กๆตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ สี่มุมนะ เราจะขึ้นกลีบแรกก่อนเลย โดยที่เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นนิดนึง เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ จับริบบิ้นบิดไปทางด้านหลังนะคะ บิดไปทางด้านหลัง แบบนี้นะ นิ้วชี้ประคองตรงสามเหลี่ยมไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะโค้งลงด้านล่าง แบบนี้นะ โค้งลงด้านล่าง แล้วก็นำปลายริบบิ้นมาสอดด้านข้างเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาตรงกลางนะคะ แล้วเราจะค่อยๆดึงนะ ริบบิ้นจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า หมุนนะคะ เราจะทำทั้งสี่มุมเลยค่ะ จับริบบิ้นนะคะ บิดไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่าง แล้วมาสอดด้านข้างค่ะ ค่อยๆดึงนะ กลีบที่สองแล้วนะคะ หมุนนะคะ กลีบที่สามค่ะ ริบบิ้นนะคะ จับไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่าง แล้วมาสอดด้านข้างค่ะ นี่นะ เส้นสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เส้นสุดท้ายนะคะ จะมีเส้นยาวนะคะ แบบนี้อยู่สองเส้นนะ ให้เรานำเส้นด้านบนนี้ค่ะ มาพับเก็บไว้ก่อน เราจะใช้เส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นบิดไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ ปลายริบบิ้นนะคะ โค้งลงด้านล่าง แล้วก็มาสอดด้านข้างค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ อ่า ตอนนี้เราได้เสร็จทั้งสี่มุมแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่ากีบไหนถ้าเราดึงไม่กระชับนะคะ เราก็จะทำการดึงอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา นำ ริบบิ้นชุดที่สองนะคะ ที่เป็นเส้นสั้นนะคะ นำมาสอดนะคะ โดยที่เราจะนำริบบิ้นด้านบนค่ะ พับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเรานำริบบิ้นนะคะ สีขาว มาสอดด้านหลังริบบิ้นเส้นที่เราพับลงไว้เลยค่ะ เราจะมาสอดด้านหลังที่ริบบิ้นที่เราพับลงมานะ แบบนี้นะคะ โดยที่เราจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราสอดแล้วริบบิ้นเลยออกมาให้เราดันกลับเข้าไปนิดนึงนะคะ เราจะไม่ให้เขาเลยออกมานะ เราจะให้ริบบิ้นเสมอพอดีขอบตรงนี้นะ โอเค เราจะสอดอย่างนี้ทั้งสี่มุมเลยค่ะ จับซ้อนด้านหลังเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆทั้งสี่มุมเลยนะ ขอแค่อย่าให้เขาเลยไปด้านหลังนะ ถ้าเดี๋ยวเลยเราก็จะดันเขาทีหลังได้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับลงมาแล้วก็มาสอด ริบบิ้นนะคะ อ่า ตอนนี้เราสอดทั้งสี่มุมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะตรวจสอบอีกทีนึงว่ามีเส้นไหนเลยไหม ถ้าเลยเราก็จะดันเขานิดนึงนะคะ แบบนี้นะ เราไม่อยากให้เขาเลยออกมา เพราะเดี๋ยวมันจะดูไม่สวยนะคะ แบบนี้นะ อันนี้คือไม่เลยแล้วนะ อ่า แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็พลิกมาทางด้านหน้า ตอนนี้เราจะมาทำเกสรกันแล้วค่ะ เกสรที่อยู่ข้างในนะคะ เกสรด้านในตรงกลางตรงนี้นะ กับกีบด้านข้างที่เป็นกีบซ้อนนะคะ โดยที่เรานะคะจะจับทีละสองเส้นนะคะ จับคู่นะคะ พร้อมกันสองเส้น เราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนให้เป็นคู่ที่หนึ่ง ด้านล่างเป็นคู่ที่สอง ด้านขวาเป็นคู่ที่สาม แล้วก็ด้านบนนะคะเป็นคู่ที่สี่นะคะ เราจะจับคู่ที่หนึ่งหยิบยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทั้งสองเส้น นิ้วชี้นิ้วโป้งจับประคองไว้แบบนี้นะ คู่ที่สองค่ะ ด้านล่างเราจับมาทับคู่ที่หนึ่งเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ คู่ที่สามด้านขวาค่ะ จับมาทับคู่ที่สองเลย เสร็จแล้วคู่สุดท้ายค่ะ คู่ที่สี่เนี่ยอยู่ด้านล่างเราเบี่ยงมานิดนึง แล้วก็จับขึ้นมาทับนะคะ แบบนี้นะเราได้สี่คู่แล้วนะ ต่อไปค่ะ เราจะเอามือขวานะคะ มาจับตรงนี้แทน เนี่ยเราจะเปลี่ยนมือนะ เอามือขวามาจับแทนแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆรวบเขานะให้เขาตึงๆนิดนึง แล้วก็มือซ้ายเราจะมาจับที่ฐานนะคะเดี๋ยวเราจะบิดปลายลงแล้วก็บิดฐานลงพร้อมกันแบบนี้นะคะ เราจะบิดแบบเนี้ยหมุนไปแบบเนี้ยหนึ่งรอบนะคะ โดยที่เรานะคะจะให้เพื่อนๆนะคะทำสัญลักษณ์ตรงนี้นิดนึงว่าให้เราพับอย่างเงี้ยนิดนึงให้เป็นสัญลักษณ์นะคะเวลาเราหมุนหนึ่งรอบแล้วเรามาเจอจุดนี้ ก็แปลว่าครบหนึ่งรอบนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มหมุนกันนะคะไปแล้วนะคะหมุนเลยนะ อ่าหมุนไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปเรื่อยๆเลยเนี่ยค่ะ อ่าเราเจอสัญลักษณ์ที่เราทำแล้วตอนนี้เราหมุนได้หนึ่งรอบแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะจับริบบิ้นมาหนีบไว้ที่นิ้วนางกับนิ้วก้อยแบบนี้นะมาหนีบไว้ แล้วเราจะปล่อยริบบิ้นทีหนึ่งสองเส้นเลยค่ะปล่อยคู่แบบนี้นะ พอเราปล่อยแล้วเราจะจับเฉพาะสีแดง จับตามแนวก่อนนะแล้วเราก็จะบิด มาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ บิดนะคะบิดมาด้านหน้าแบบนี้นะปกติตามแนวแล้วก็บิดมาทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็มาสอดนะคะ เวลาสอดอ่ะเดี๋ยวบอกจุดสอดนิดนึง จุดสอดนะคะอันนี้คือริบบิ้นปลายริบบิ้นที่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ พอปลายริบบิ้นเนี่ยจังนี้จะมาเจอกีบแล้วก็เราก็จะตรงๆลงมาเสียบลงไปแบบนี้นะ สมมุติว่าอันนี้เป็นริบบิ้นที่เราจะเสียบนะคะเห็นไหมปลายริบบิ้น กีบแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีสามเหลี่ยมมันจะมีช่องให้เราสอด เราก็จะสอดริบบิ้นให้ตรงลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้ทั้งสีขาวทั้งสีแดงเราจะสอดจุดนี้ทั้งคู่นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาสอดกันนะ เราจะปล่อยริบบิ้นสองเส้นพร้อมกันแล้วแต่เราจับสีแดงไว้ก่อน แล้วก็บิดริบบิ้นมาด้านหน้าแล้วสอดค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างแล้วค่อยๆดึงเสร็จแล้วเราจะจับสีขาวนะคะจับแล้วก็บิดมาด้านหน้าแล้วก็สอด ด้านหลังของเส้นสีแดงที่เราสอดเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะสอดต่อพร้อมกันลงไปเลย แล้วก็มาค่อยๆดึงเส้นสีขาวนะคะเราจะให้เขาซ้อนอยู่ด้านบนนะคะแบบนี้นะ แบบนี้นะมันจะซ้อนเหลื่อมกันแบบนี้นะคะเราไม่ให้ดึงเสมอกันนะ เราจะให้เขาเหลื่อมเยอะๆหน่อยก็ดีแบบนี้นะ อ่าเหลื่อมแบบนี้นะคะสังเกตเห็นไหม เขาจะเหลื่อมเหลื่อมเป็นสองกีบแบบนี้นะ อ่าหมุนเลยค่ะ คู่ที่สองเราปล่อยพร้อมกันสองเส้น แล้วเราก็จับเส้นสีแดงมาสอดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับเส้นสีขาวมาสอดเป็นกีบซ้อนที่สองด้านหลังนะคะ โอเค กีบที่สองแล้วนะ อ่าหมุนค่ะคู่ที่สามนะคะ เราก็จะมาสอดเลย ก็จับเส้นสีขาวค่ะ สอดต่อ อ่าหมุนนะคู่สุดท้ายค่ะ เราก็จะเอาเส้นสีแดงสอดก่อน แล้วก็เส้นสีขาวนะคะจับสอดต่อข้างล่าง อ่าตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วตอนนี้เราก็จะมาดูว่า กลีบไหนเล็กไปใหญ่ไปเราสามารถจัดแต่งได้นะคะ เราจะดูว่ากลีบไหน สวยไหม จัดแต่งเพิ่มนิดนึง นะคะ อ่าโอเค ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราได้แบบนี้แล้วนะเสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้าน เราจะทำการตัดริบบิ้นออกก่อนเลยค่ะ ทั้งหมดตรงนี้เลยนะทั้งเส้นบนเส้นล่างเราตัดออกเลยนะคะ แบบนี้นะเราตัดทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะดอกกุหลาบเทียน่าของเรานะคะ ก็จะออกมาสวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะแบบนี้นะเห็นไหมเพื่อนๆสวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆมือใหม่ทำได้นะคะ แบบนี้นะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ